โอเคมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณที่ติดตามนะฮะ ก็พยายามจะอธิบายให้ฟังนะครับแต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยอธิบายไปหลายคนก็ยังคงบางคนเข้าใจบ้างบางคนเข้าใจอย่างถ่องแท้แต่ว่าก็มีบางส่วนที่ยังคงไม่เข้าใจนะฮะเรื่องของการใช้เงินการลงทะเบียนเราชนะและฉันจะต้องลงไหมฉันจะต้องไม่ลงฉันจะต้องเป็นยังไงก็ยังคงสอบถามมาใน inbox เรื่อยๆนะครับบางคนคือไม่ถามว่ามันคือหัวข้ออะไรก็เขียนมา ทำยังไงบ้างซึ่ง เออมันตอบค่อนข้างยากนะครับเนื่องจากว่าไม่รู้ว่าถามอะไรแล้วพอตอบไปเดี๋ยวก็ไปแคปแบบผิดๆไปแล้วก็ส่งต่อกันก็เดี๋ยวจะเกิดการเข้าใจผิดนะฮะก็เลือกวิธีการ เอ่อไลฟ์ให้ฟังแล้วกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้อาจจะมาประมาณสักสองทุ่มไม่รู้ว่ากลับบ้านกันหรือยัง หรือว่ายังคงทำงานอยู่นะครับไม่เป็นไรครับแชร์ให้คนที่อ่ายังคงไม่มีโอกาสได้ดูในตอนนี้เขาได้ดูกันนะฮะทำความเข้าใจง่ายๆสวัสดีทุกๆคนนะฮะก็อะไรนะพี่หนูแก้ววงอ่ะสวัสดีหลายๆคนนะฮะฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับตอนนี้ก็เหลือกี่วันล่ะวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเนาะยี่สิบเออไม่ใช่วันนี้เออวันที่ยี่สิบเก้าแหมลิ้นพันขออภัย ยี่สิบเก้านะฮะวันที่ยี่สิบเก้าก็จะเข้าสู่โหมดของการลงทะเบียนเราชนะนะฮะสวัสดีครับเสียงชัดเจนนะฮะเสียงชัดเจนนะครับโอเคสวัสดีนะครับพี่สาวิตรีหอมใจพี่ประยูนนะครับสวัสดีทุกๆคนนะฮะข้อความตัวเล็กผมก็พยายามจะอ่านนะฮะแม้ว่าสายตาผมจะยาว ขออภัยนะฮะบางคนเนี่ย inbox เข้ามาแล้วเป็นข้อความตัวเล็กมากแล้วผมต่อตอบทางโทรศัพท์มือถืออาจจะตอบได้ลำบากภาษาอาจจะห้วนไปหน่อยไม่มีครับไม่มีจ๊ะไม่มีจ๋าขออภัยด้วยบางทีมันตอบเยอะนะฮะ พยายามจะตอบให้เยอะแต่ว่าบางทีบางข้อความเนี่ยตอบยากตอบลำบากและที่สำคัญก็คือว่าตอบไปกลัวจะผิดหรือบางทีจะแคปไปแล้วก็ไปส่งต่อก็ยิ่งจะผิดเข้าไปใหญ่ผิดความหมายใช้วิธีการไลฟ์สดแล้วกันนะครับขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันอ่ะเราเข้าสู่โหมดนะเข้าสู่โหมดของเราชนะนะฮะเข้าสู่โหมดของเราชนะซึ่ง สิ่งที่ผมจะแนะนำนะฮะบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจสิ่งที่ผมกำลังจะแนะนำก็คือว่ามันจะต้องมี แผนที่ อ่ะผมใช้คำว่าแผนที่แล้วกันหรือว่าตารางนะฮะตารางที่ทำให้คุณเนี่ยเข้าใจง่ายๆซึ่งกระทรวงการคลังเนี่ยทำตารางมาแล้วแล้วก็ผมก็โพสต์ไปแล้วแต่บางคนก็มีบ้างไม่มีบ้างถูกไหมฮะมีบ้างไม่มีบ้างอ้าวน้องแม็กว่าไงครับอ่ะบางคนมีบ้างไม่มีบ้างนะครับสิ่งสำคัญอ่ะน้องๆหนูๆหลานๆนะครับหรือว่าคุณพี่คุณน้องต่างๆนะฮะอยากจะอธิบายให้กับคนที่อายุคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาเข้าใจนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมแนะนำแล้วอยากจะให้ทุกคนมีหรือโหลดเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือ ไม่ชัดเลยค่ะอะไรไม่ชัดครับ มันออกจะชัดอยู่นะสัญญาณที่บ้านไม่ชัดเหรอครับหรือว่ายังไงโอเคเสียงชัดเจนไหมฮะเสียงชัดเจนไหมผมว่าเสียงก็น่าจะได้ยินชัดเจนนะฮะโอเคสวัสดีครับขอบคุณมากที่มาบอกขอบคุณครับยินดีครับอ่าสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องมีคือตารางอันนี้ครับ เห็นไหมฮะหน้าตาตารางอันนี้เนี่ยที่ผม เอ่อโพสต์ไปในเพจ อ่าค้นก็ไปลึกๆหน่อยแล้วกันนะครับตารางอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องมีฮะ เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องมีนะครับตารางอันนี้มีกันหรือยังครับคุณพ่อคุณแม่มีกันหรือยังตารางอันนี้ อ่าเกี่ยวกับการลงทะเบียนเราชนะเป็นสิ่งสำคัญดูฝั่งนี้มันอาจจะกลับหัวไปหน่อยนะฮะอาใช้ฟังเสียงไปบ้างดูภาพมีครับอ่ะหลายๆคนควรจะต้องโหลดเก็บเอาไว้ในมือถือเพื่อเตือนความจำนะฮะแล้วดูจากตารางจะเข้าใจง่ายดูจากตารางนี้จะเข้าใจง่ายเลยนะครับตอนนี้เนี่ยกระทรวงการคลังแบ่งเป็นสามกลุ่มถูกไหมฮะหนึ่ง สอง สามล่าสุดแบ่งเป็นสี่กลุ่มแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าหนึ่ง สอง สาม สี่แบ่งกันยังไงบ้างอ่ะคุณพ่อคุณแม่มีไหมครับในมือถือลูกๆหลานๆโหลดกันเอาไว้ โหลดกันเอาไว้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะหยิบปากกาก่อนอืม ขอใช้ อ่ะปากกาน้ำเงินและ ปากกาแดงครับอ่า ปากกาแดงละกันอ่ะปากกาแดงจะเห็นง่ายรับชมอยู่สวัสดีครับอ่ะ โอเคเรามาอธิบายให้เข้าใจคุณพ่อคุณแม่จะได้อธิบายอาจจะกลับกลับหัวไปบ้างนะผมไม่รู้โปรแกรมมันเป็นยังไงบ้างอ้าวอธิบายทีละกลุ่มทีละก้อนบอกแล้วใช่ไหมครับว่ามันมีสี่กลุ่มนะฮะมีสี่กลุ่มแต่ในตารางเนี่ยเราจะเห็นแค่สามกลุ่มนะครับสี่กลุ่มอ้าว คุณมีบัตรคนจนไหมอ่ามีคุณอรไทยบอกมีแล้วนะครับหลายคนบอกมีแล้วซึ่งมีตารางเนี้ยมันจะช่วยได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเวลาหรือ timing ของเราที่เราจะทำอะไรในแต่ละวันเนี่ยเป็นยังไงบ้างสิ่งสำคัญคือต้องมีตารางนี้นะครับถ้าเราจะทำหรือว่าได้รับเงินเยียวยาชัยชนะรอบนี้อาจจะดูแบบแบ่งกลุ่มแล้วก็ดูซ้ำซ้อนไปหน่อยแต่เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีอ่ะพอมีแล้วใช่ไหมครับโอเคมีแล้วถ้าสมมุติว่าคุณ อยู่ในกลุ่มบัตรคนจนซึ่งคืออันนี้ฮะนี่บัตรคนจนเห็นไหมฮะสัญลักษณ์ของบัตรคนจนเขาจะบอกเอาไว้เลยก็จะดูตารางนี้ง่ายๆครับคุณพ่อคุณแม่คุณอยู่ในบัตรคนจน ประกันสังคมมาตราสามสิบสามเป็นเกษตรกรหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มีบัตรคนจน คุณได้เยียวยานะฮะคุณมีสิทธิ์ที่จะได้เยียวยาใช้คำนี้แล้วกันนะครับทำยังไงได้บ้างนี่ไงตารางก็บอกแล้วถูกไหมฮะบัตรคนจนต้องลงสมัครต้องอะไรไหมไม่ต้องฮะบัตรคนจนเสร็จปั๊บ นี่ฮะวันที่ห้ากุมภารับเงินก้อนแรกทันทีถูกไหมฮะตารางทำออกมาง่ายจะตายครับนี่ฮะบัตรคนจนคนที่มีบัตรคนจนเห็นไหมฮะบัตรคนจนถ้าคุณมีบัตรคนจนแล้วไม่ว่าคุณจะอยู่มาตราสามสิบสามที่มีรายได้น้อยหรือจะเป็นเกษตรกรหรือจะอะไรแต่ถ้าคุณมีบัตรคนจนก็แล้วแต่ ถูกไหมฮะบัตรคนจน ห้ ห้า กุมภาพันธ์ อ้าวหลายคนบอกไม่มีไม่มีรีบไปดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดหรือว่าเซฟเอาไว้ ผมมีไว้ให้ในหน้าในเพจของผมไปดูได้นะฮะมีอันเนี้ยสำคัญแล้วดูง่ายมากหลายคนไม่มีรีบมีนะครับบัตรคนจนเสร็จปั๊บเขาจะบอกเลยห้ากุมภาพันธ์คุณรับเงินได้เลยฮะก้อนแรกถูกไหมฮะนี่เห็นไหมเขาก็จะบอกไว้ว่าห้ากุมภาพันธ์ก้อนแรกก้อนแรกแล้วเขาจะมีแยกให้ด้วยคุณพ่อคุณแม่เห็นไหมครับคุณพ่อคุณแม่ดูครับเขาจะมีก้อนแรกคือคุณจะได้ หนึ่งบางส่วนจะได้หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทบางส่วนจะได้เจ็ดร้อยบาท แล้วนี่ฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมเห็นไหมถูกไหมถูกไหมอ้าวไม่มีรีบโหลดครับไม่มีรีบโหลดถูกไหมฮะเงินจะเข้า ห้ากุมภาแล้วจะแต่ละอาทิตย์ก็จะโอนเข้าไปทุกวันศุกร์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  เขาจะบอกให้เลยทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์ก็จะได้นี่เห็นไหมพอต่อไปสิบสองกุมภา ก็จะได้แล้วถูกไหมฮะและเขาก็จะบอกเลยว่าทุกวันศุกร์ที่ สิบสองศุกร์ที่ยี่สิบสองศุกร์ที่สิบเก้าศุกร์ที่ยี่สิบห้ากุมภา แล้วก็ห้า สิบสอง ยี่สิบ อ่า สิบเก้า ยี่สิบหกมีนาคมนี่ฮะเขาจะบอกรายละเอียดคุณพ่อคุณแม่ชัดเจนเลยนี่เห็นไหมฮะเขาจะบอกชัดเจนเลยครับว่า วันไหนทุกวันศุกร์คุณจะได้เงินอ้าวได้เงินเท่าไหร่หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทในบางกลุ่มและเจ็ดร้อยบาทในบางกลุ่ม ถูกไหมฮะ แล้วคุณพ่อคุณแม่เองก็ต้องใช้เงินให้หมดสุดท้ายเลยสามสิบเอ็ดพฤษภาคม สำหรับบัตรคนจนถูกไหมฮะเคลียร์นี่เห็นตารางกระทรวงการคลังทำมาให้ง่ายมากเลย อ่าหลายคนไม่มีบัตรคนจนรอกลุ่มต่อไปเห็นไหมฮะบัตรคนจนบัตรคนจนก็จะได้แบบนี้ง่ายมากครับคุณก็จะรู้ตารางชีวิตคุณว่าคุณมีบัตรคนจนนะมีบัตรคนจนอ่าเงินได้ก้อนแรกเลยนี่มาแล้วก้อนแรกแล้วก้อนต่อไปคุณจะได้ทุกวันไหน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 คุณพ่อคุณแม่อ่ะคนที่มีบัตรคนจนดูฮะคุณอยู่กลุ่มนี้อ่าบัตรคนจนคือกลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนเราชนะถูกไหมฮะอ่ะหลายคนบอกไม่มีบัตรคนจนอ่าหลายคนบอกไม่มีค่ะไม่มีค่ะไปกลุ่มที่สองครับกลุ่มที่สองคือกลุ่มอะไรนี่ฮะเพิ่งลงทะเบียนไปเองรูปมันจะเป็นเป๋าตังเห็นไหมฮะอ่าเพิ่งลงทะเบียนไปนั่นก็คือกลุ่มอะไรนั่นก็คือกลุ่ม ขอโทษนะสายตายาวนั่นก็คือกลุ่มที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังก็คือ คนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันนี่ฮะอ่ะหลายคนใครอยู่กลุ่มนี้บ้างใครอยู่กลุ่มนี้บ้างคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกัน เออ คนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกัน ถูกไหมฮะหลายคนถามว่าอ่ะย้อนกลับไปบัตรคนจนเนี่ย เออ รวมแล้วถึงจะได้ สามพันห้าร้อย ใช่ไหมใช่ครับ ปกติแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้บัตรคนจนเนาะ เจ็ดร้อยบาทกับแปดร้อยบาท ก็รวมแล้วทั้งเดือนเนี่ย สามพันห้าร้อย นะ เข้าใจใช่ไหมฮะรวมของเก่าด้วย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือคุณจะได้ไม่เต็ม แต่ถ้าเอาไปรวมกับของเก่าแล้วคุณถึงจะเต็ม อธิบายแบบนี้เข้าใจใช่ไหมฮะเข้าใจนะ อ่าโอเคบัตรคนจนผ่านไปแล้วนะครับอ่าหลายคนอยู่นี่ฮะคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันทีนี้พอเป็นคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันดูฮะอ่าหลายคนนี่ฮะเห็นบางคนบอกมีค่ะมีค่ะมีค่ะเห็นไหมฮะมีแอปเป๋าตังเป็นคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันถูกไหมฮะ อ้าวใครยังไม่สแกนเป๋าตังรีบไปสแกนนะฮะรีบไปสแกนนะครับถ้าใครยังไม่ผ่านรีบไปธนาคารนะครับไปสแกนใบหน้าไปที่แบงก์กรุงไทยนะครับอ่ะ รูปกลับด้านมันทำไม่เป็นนะฮะขออภัยนะ มันทำไม่เป็นผมทำโปรแกรมที่จะแบบกลับด้านไม่เป็นนะขออภัยนะเราฟังเสียงแล้วกันแล้วก็ดูโหลดมาดูอ่ะอันนี้ก็จะมีเป๋าตังถูกไหมฮะพอมีเป๋าตังเสร็จปั๊บตาม timing ตามเวลา อ่าตาม timing ตามเวลาเขาก็จะบอกเลยว่า คนที่มีแอปเป๋าตังอยู่ในคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันวันที่คุณจะต้องดำเนินการคือวันแรกคือห้ากุมภาพันธ์เห็นไหมฮะ คุณไม่ต้องลงทะเบียนเราชนะวันที่ยี่สิบเก้าแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์ หลายคนบอกมีค่ะมีคนละครึ่งอ่ะ คนละครึ่งคุณไม่ต้องลงทะเบียนถูกไหมฮะไม่ต้องลงทะเบียนเราชนะแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์วันที่ห้ากุมภาพันธ์คุณทำอะไรครับสำหรับคนละครึ่งและเราชนะห้ากุมภาพันธ์คือคุณต้องเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม นี่ฮะห้ากุมภาพันธ์นะฮะอธิบายง่ายๆห้ากุมภาพันธ์คุณเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม หลายคนเอาเข้าไปทำไมคะเข้าไปเพื่อกรอกรายละเอียดครับเขาจะไม่คล้ายๆว่าหน้าตานะฮะของเอ่อเยียวยาเราชนะเนี่ยแหละฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมโพสต์แล้วกันว่าหน้าตามจะเป็นประมาณนี้มันจะได้ไม่มีแบบไปใส่ในข้อมูลแอปผิดๆเดี๋ยวโดนล้วงข้อมูลไปนี่ฮะห้ากุมภาพันธ์เขาก็จะให้คุณใส่ข้อมูลคือบัตรประชาชนเลข โอ ที พี อะไรอย่างเงี้ยเป็นปกติของการสมัครเนี่ยเขาจะให้คุณยืนยันพอคุณยืนยันห้ากุมภาพันธ์เสร็จปุ๊บระบบมันก็จะเอาคุณไปกรองฮะปึ๊บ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 กรองว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาท สองเดือน เจ็ดพัน หรือเปล่า วันสำคัญของคุณนะฮะที่อยู่ในกลุ่มเราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่งก็คือวันที่ห้ากุมภาพันธ์เข้าไปในเว็บ ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม นะฮะ เพื่อไปยินยอมละกันให้กระทรวงการคลังนะฮะสสคเนี่ยเขาเอาข้อมูลของคุณไปตรวจสอบ ตามหลักเกณฑ์ไหมว่าคุณจะได้เยียวยาไหมเอาจากนั้นคุณนอนรอตีพุงอยู่ที่บ้านนอนรอไปครับแล้วจากนั้นวันที่เท่าไหร่นี่ดูตามปฏิทินเห็นไหมฮะสิบแปดกุมภาพันธ์ สิบแปดกุมภาพันธ์ครับสิบแปดกุมภาพันธ์คุณต้องทำอะไรสิบแปดกุมภาพันธ์คุณต้องเข้าไปใน แอปพลิเคชันเป๋าตัง แอปพลิเคชันเป๋าตังสิบแปดเข้าไปแอปพลิเคชันเป๋าตัง ถูกไหมฮะแสดงว่าตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์เนี่ยพวกคุณเนี่ยคือคุณมีแอปเป๋าตังหมดแล้วล่ะผมรู้เพราะว่าคุณอยู่ในโครงการพวกนี้มันต้องมีแอปเป๋าตังถูกไหมฮะ เสร็จปั๊บสิบแปดกุมภาพันธ์คุณกดเข้าไปในแอปเป๋าตังแล้วเข้าไปที่ไหนเขาก็จะบอกชัดเจนว่าให้เข้าไปที่เป๋าตังแล้วเข้าไปใน G Wallet เพื่อกด รับเงินก้อนแรกของคุณเงินก้อนแรกของคุณจะมาหาคุณก็คือ สองพัน บาทจะมาในวันไหนมาวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์คุณก็จะได้ก้อนแรกเลย ถูกไหมฮะ สองพัน บาทแล้วสัปดาห์ต่อไปคุณก็จะได้นี่ฮะได้วงเงินได้วงเงินทุกวันไหนได้วงเงินทุกวันพฤหัสบดีเขาก็จะบอกเลยว่าวันไหนที่ได้ตังค์บ้างนี่ฮะ จากตารางนี้วันไหน คนละครึ่งกับเราเที่ยวด้วยกันถ้าคุณได้รับเยียวยาคุณจะได้สัปดาห์ละ หนึ่งพัน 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 จนครบ เจ็ดพัน ง่ายมากเห็นไหมฮะง่ายมากนี่เห็นไหมง่ายมากดูตามตารางที่กระทรวงการคลังเขาทำเนี่ยอธิบายง่ายและก็เข้าใจง่ายถูกไหมฮะบัตรคนจนอธิบายไปแล้วนะครับอันนี้คือคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันคุณไม่ต้องลงทะเบียนเพียงแต่ห้ากุมภาพันธ์เข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ขอให้เขายินยินยอมให้เขาตรวจสอบข้อมูลแล้วสิบแปดแอปพลิเคชันเป๋าตังกด G Wallet มาตราสามสิบสามได้ไหมคะต้องเป็นสามสิบสามที่มีบัตรคนจนฮะ ถูกไหมฮะซึ่งอันเนี้ย ถ้ามีมาตราสามสิบสามอยู่ แล้วคุณให้เขาตรวจสอบข้อมูลมันจะเด้งขึ้นมาเลยฮะ ว่า คุณมีมาตราสามสิบสามคุณไม่ได้รับสิทธิ์มันจะเด้งขึ้นมาเลยว่าคุณไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดอ่าโอเคมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ ถูกไหมฮะอ่ะตามนี้ตารางง่ายมากของกระทรวงการคลัง มีนะครับต้องมีนะครับมีแอปเป๋าตังตั้งแต่ชิมช็อปใช้แล้วค่ะนะเห็นไหมฮะ เป๋าตังสำคัญครับ จำเอาไว้นะครับผมอยากให้ทุกคนมีเป๋าตังเพราะต่อไปรัฐจะมีมาตรการเยียวยาก็จะต้องผ่านเป๋าตัง ถูกไหมฮะอะไรเอ่ยเราชนะเราชนะเราชนะเดี๋ยวขออ่านอันนี้ เอิบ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 ขอโทษเราชนะเขาลงทะเบียน ได้วันที่ห้าวันเดียวหรือคะหรือเข้าวันหลังได้ไหม เราชนะอันนี้สำหรับกลุ่มนี้ใช่ไหมสำหรับกลุ่มที่สองถูกไหม ผมว่าลงวันที่ห้าเถอะเพราะเขาระบุว่าวันที่ห้า ถูกไหมฮะเขาไม่ได้บอกว่าวันอื่นเลยเขาบอกวันที่ห้ามิฉะนั้นแล้ว ลงวันที่ห้าเถอะครับนะตามที่เขาแนะนำ อีกกลุ่มหนึ่งอ่ะโอเค หลายคนบอกมาว่าอ่ะผ่านไปก่อนมันมันโอ้ตาลายอยู่หลายคนบอกว่าหลายคนบอกว่าอ้าว บัตรคนจน ไม่มี คนละครึ่งไม่ทันเที่ยวด้วยกันไม่ได้ลงก็จะอยู่ในกลุ่มที่สามกลุ่มที่สามก็คือว่าเป็นบุคคลที่ไม่เคยมีอะไรเลยอ่าเป็นบุคคลที่ไม่เคยมีอะไรเลยฉันไม่เคยลงคนละครึ่งคือคนละครึ่งฉันอยากได้แต่ฉันไม่ทัน เอ่อเที่ยวด้วยกันฉันไม่ได้เที่ยวอยู่แล้วเพราะว่าโควิดฉันก็ไม่ได้เที่ยวฉันก็เลยไม่ได้ลงบัตรคนจนคุณสมบัติฉันรายได้ฉันเกินแสนฉันไม่ได้บัตรคนจนมิฉะนั้นถ้าคุณได้รับผลกระทบต้องการเยียวยาเช่นมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบเกษตรกร หรือเอ่อ พ่อค้าแม่ค้าวินมอเตอร์ไซค์อาชีพทั่วไปที่คินเอ่อที่คุณคิดว่าคุณควรจะได้รับเงินเยียวยา นี่ฮะคุณจะอยู่กลุ่มที่สามนี้นี่ฟังดีๆนะฮะมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบหมอลำเอ่อคนนวดนู่นนี่นั่นที่คุณได้รับผลกระทบพี่วินมอเตอร์ไซค์พี่แท็กซี่อะไรต่างๆก็ว่ากันไปแม่บ้านแม่บ้านนี่คือแม่บ้านที่ไปทำงานที่เอ่อคงโดนคงโดรับปัดกวาดเช็ดถูไม่ใช่แม่บ้านที่นอนตีพุงอยู่บ้านไม่ใช่นะฮะถ้านอนตีพุงอยู่บ้านคุณไม่ได้นะครับ คุณก็จะอยู่ในกลุ่มที่สามซึ่งมันก็จะมีขั้นตอนแล้วฮะดูจากตารางอันนี้ที่ผมแนะนำให้ทุกคนโหลดนะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ เราชนะ คุณจะต้องลงทะเบียนเมื่อไหร่อีกไม่กี่วันแล้วอีก สองสาม วันก็จะต้องลงแล้วนี่ไงครับเราชนะ ดอท คอม ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม ลงวันไหนตั้งแต่ยี่สิบเก้าจนถึง สิบสองกุมภาพันธ์หลายคนถามว่าจำเป็นต้องลงวันที่ยี่สิบเก้าเลยไหมผมบอกเลยนะครับว่ากลุ่มที่สาม ลงได้ตั้งแต่หกโมงเช้าของวันที่ยี่สิบเก้าคุณไม่ต้องตื่นมาแบบโอ้โห รีบมาลงไม่ใช่ สิทธิ์นี้มันไม่ได้ได้ไม่ได้ลงก่อนแล้วได้ก่อน สิทธิ์นี้ไม่ได้ลงก่อนแล้วได้ก่อนฟังนะฮะสิทธิ์นี้คือสิทธิ์ที่รัฐต้องเอาคุณไปคัดกรองมิฉะนั้นยี่สิบเก้าตื่นสายๆก็ได้พวกมาตราสามสิบเก้า สี่สิบหรือทำงานทั่วไป ตื่นสายได้ไม่ต้องแหกขี้ตาขึ้นมาขออภัยคำคำสุภาพไม่ต้องตื่นแต่เช้ามาหกโมงตอนที่เขาเปิดรับลงทะเบียนถูกไหมฮะคุณสายๆก็ได้สายๆก็ได้ อ่าไม่เคยมีอะไรเอามาลงอันนี้กลุ่มที่สามสายๆก็ได้จ้ะสายๆก็ได้ ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม ให้ลูกๆหลานๆอ่ะสำหรับคนที่มีโทรศัพท์มือถือนะที่มีโซเชียลที่มีอินเทอร์เน็ต ที่มีแอปเป๋าตังมันจำเป็นต้องโหลดนะฮะคุณมาในกลุ่มนี้ คุณมาในกลุ่มนี้ แล้วลงทะเบียนตั้งแต่ยี่สิบเก้าไปจนถึงสิบสองกุมภาพันธ์บางคนบอกยี่สิบเก้าลงไม่ทันลงวันหลังได้ไหมโอ้สามสิบก็ลงได้สามสิบเอ็ดก็ลงได้คุณครับเพราะไม่ได้ลงก่อนแล้วก็มีสิทธิ์ก่อนมันไม่เข้าใจไหม มันเป็นคุณสมบัติที่ไปคัดกรอง มิฉะนั้นแล้วค่อยๆลงก็ได้ค่อยๆลงก็ได้ทีนี้ตามขั้นตอนเนี่ยพอคุณค่อยๆลงไปตามระบบอินเทอร์เน็ตที่บางคนก็ช้าบางคนก็เร็วบางคนมี Wi-Fi และแต่ไม่เป็นไรเราไม่ต้องแย่งชิงกันเพราะกระทรวงการคลังสสคต้องเอาไปทำอะไร เอาไป คัดกรองหนึ่งใช่หกไม่ของเขา ตามที่แถลงข่าวอันนี้ผมไม่ย้อนไปแล้วกันอายุสิบแปดปีขึ้นดูดีนั่นอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมฮะต้องใส่ โอ ที พี ต้องอะไรก็ว่ากันไปคุณสมัครเสร็จปั๊บแล้วจะต้องทำยังไงต่ออันนี้เป็นขั้นตอนสำคัญนะฮะ วันที่แปดกุมภาพันธ์เห็นไหมแปดกุมภาพันธ์ตามตารางนี้เลยแปดกุมภาพันธ์ทำอะไรแปดกุมภาพันธ์คุณต้องเข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม แล้วไปกรอกบัตรประชาชนของคุณสิบสามหลักเพื่อตรวจสอบว่าคุณได้รับเยียวยาหรือเปล่าวันนี้จะเป็นวันที่หลายคนบอกโอ้ฉันก็ซุ่มฉันก็ต้องลุ้นแหละว่าฉันจะได้ไหมนี่ฮะ วันที่แปดกุมภาพันธ์นะฮะฉันก็ต้องลุ้นแหละว่าฉันจะได้ไหมคือวันที่แปด ตั้งแต่ยี่สิบเก้าเป็นต้นไปรีบลงอ่ะไม่ต้องรีบลงอ่ะอย่ารีบกันไปอีกค่อยๆลงแล้วกันอ่ะค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงไปเสร็จปั๊บแต่แปดกุมภาพันธ์คุณต้องมาตรวจสอบสิทธิ์ว่าคุณได้หรือเปล่าในเว็บเดิมที่เราลงไป ถูกไหมฮะจากนั้นลงไปในเว็บเดิมเสร็จปั๊บ เหมือนกันเลย สิบแปดกุมภาพันธ์ตามตารางนี้คุณพ่อคุณแม่สิบแปดกุมภาพันธ์ตามตารางนี้ คุณต้องเข้าไปในแอปเป๋าตังเข้าไปใน G Wallet เพื่อไปยืนยัน นี่หลายคนบอกกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามมาแล้วค่ะนี่อ่าอยู่กลุ่มที่สามต้องลงทะเบียนค่ะวันที่ยี่สิบเก้าค่ะอ่าแสดงว่าหลายคนเข้าใจถูกไหมฮะอันนี้เข้าใจตรงกันซึ่ง ทั้งเราชนะเนี่ยนะฮะบอกทุกคนนิดนึงว่า เงินทบได้ เงินทบได้อ่ามาดูวิธีการใช้จ่ายถูกไหมฮะเคยทำชิมช็อปใช้ใช้ค่ะอ่าโอเค เงินทบได้ ใช้เงินยังไงอ่ะใช้เงินยังไงก็มันทบได้ครับสมมุติว่าเงินอาทิตย์นี้คุณใช้ไม่หมดก็ทบไปอาทิตย์ต่อไปต่อไปต่อไปทบไปได้แต่ถ้าทบแล้วต้องใช้เงิน ก่อนสามสิบเอ็ดพฤษภาคม ใช้เงินก่อนสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับไม่ใช่ว่าเออนอนอยู่บ้านแล้วผลปรากฏว่าไม่เป็นไรฉันรอไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆยังไม่ได้ใช้ ก็ใช้บ้างก็ได้นะฮะใช้บ้างก็ได้แต่ต้องใช้ก่อนให้หมดก่อนสามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่โครงการเขา หมดพอดี เข้าใจนะอ่ะทุกคนเข้าใจ